คำขอบรรพชาอุปสมบทวัดธรรมมงคล เอซาหังพันเต สุจิระปรินิบุตัมปิ ตังภัคคะวันตังสรณองคัจฉามิธัมมันจะภิกขุสังคัญจะละเพยาหังพันเต ตัสสะภควโตธัมมวินเยปัปบัจยังละเพยังอุปสัมปดังดุติยัมปาหังพันเต สุจิระปรินิบุตัมปิ ตังภัคคะวันตังสรณองคัจฉามิธัมมันจะภิกขุสังคัญจะละเพยาหังพันเต ตัสสะภควโต ธัมมวินเยปัปบัจจังละเพยังอุปสัมปดังตติยัมปาหังพันเต สุจิระปรินิบุตัมปิ ตังภัคคะวันตังสรณองคัจฉามิธัมมันจะภิกขุสังคัญจะละเพยาหังพันเต ตัสสะภควโต ธัมมวินเยปัปบัจจังละเพยังอุปสัมปดัง อะหังพันเต ปัปบัจจังยาจามิอิมานิกาสายานิวัฏฐานิคเหตวาปัปบาเจทะมังพันเต อนุกัมปังอุปดายะดุติยัมปิอหังพันเตปัปบัจจังยาจามิอิมานิกาสายานิวัฏฐานิคเหตวาปัปปาเจทะมังพันเต อนุกัมปังอุปดายะตติยัมปิอหังพันเต ปัปบัจจังยาจามิอิมานิกาสายานิวัฏฐานิคเหตวาปัปปาเจทะมังพันเต อนุกัมปังอุปดายะ คำขอสมณคมและศีล อหังพันเต สรณะสีลังยาจามิดุติยัมปิอหังพันเตสรณะสีลังยาจามิตติยัมปิอหังพันเต สรณะสีลังยาจามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปานาติปาตาเวรมณี อดินนาดานาเวรมโนย อปรมจริยาเวรมโนยมุสาวาดาเวรมโนยสุราเมรยมัจจปมาดัฏฐานาเวรมโนยวิกาลโภชนาเวรมโนยนัจจคีตวาดิตะวิสุกดัสนาเวรมโนย มาลาคันทะวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมโนยอุจจาสยนะมหาสยนาเวรมโนยยาตรูปรยตะปฏิคหนาเวรมโนย อิมานิดะสะสิกขาปดานิสมาดิยามิอิมานิดะสะสิกขาปดานิสมาดิยามิอิมานิดะสะสิกขาปดานิสมาดิยามิ คำขอนิสัยอหังพันเต นิสยังยาจามิดุติยัมปิอหังพันเต นิสยังยาจามิตติยัมปิอหังพันเต นิสยังยาจามิอุปัชฌายโยเมพันเตโหหิอุปัชฌายโยเมพันเตโหหิอุปัชฌายโยเมพันเตโหหิ อัจจะตะเคดานิเทโร ไมยังพาโรอหัมปิเทรัสสะพาโร อัจจะตะเคดานิเทโร ไมยังพาโรอหัมปิเทรัสสะพาโร อัจจะตะเคดานิเทโร ไมยังพาโรอหัมปิเทรัสสะพาโร คำขออุปสมบท สั่งคำพันเต อุปสัมปดังยาจามิอุลลุมปตุมังพันเต สั่งโคอนุกัมปังอุปดายะ ดุติยัมปิพันเต สั่งคังอุปสัมปดังยาจามิอุลลุมปตุมังพันเต สั่งโคอนุกัมปังอุปดายะตติยัมปิพันเต สั่งคังอุปสัมปดังยาจามิอุลลุมปตุมังพันเต สั่งโคอนุกัมปังอุปดายะ